สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ มาครับทุกท่านมาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ งวดประจำวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แนวทางแรกจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัว รูปแบบนี้สูตรนี้ของแอดดังเม็ดทราย งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายนะครับอาจารย์คำนวณได้ห้าหกเจ็ด หกก็ มาทุกท่านเข้าหลักร้อยหวยออกหกเก้าศูนย์นะครับ งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วครับใบฝั่งทางขวา อาจารย์คำนวณได้สี่ห้าหกทุกท่านงวดใหม่ ใบเต็มก็จะประมาณนี้ครับเด่นบนเลขเด่นสามตัวแอดดังเม็ดทราย ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนล่างเลขเด่นสองตัวของแอดสตางค์ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เจ็ดกับแปดทุกท่านเจ็ดกับแปด หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดที่ผ่านมาสูตรที่อาจารย์คำนวณได้ก็คือหกกับเจ็ดนะครับหกกับเจ็ด หกก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง งวดใหม่มาลุ้นกันครับเจ็ดกับแปดแอดสตางค์ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่นสามตัวรูปแบบนี้ งวดที่ผ่านมาปรากฏว่า สูตรคำนวณของอาจารย์นั้นหลุดไปทุกท่านอาจารย์คำนวณได้ห้าสามสี่ หวยออกหกเก้าศูนย์นะครับ สามงวดหลังสุดเข้าสองหลุดหนึ่งทุกท่าน งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางขวา หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด งวดใหม่สูตรของอาจารย์คำนวณได้แปดเก้าศูนย์ทุกท่าน งวดใหม่อยู่ใบด้านบนฝั่งทางขวานะครับ หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มาลุ้นกันแนวทางของอาจารย์จะกลับมาเดินต่อไหมแปดเก้าศูนย์ทุกท่าน ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นสิบหน่วยบนตัวเดียวของแอดรัชนกมีโชค สูตรของอาจารย์คำนวณได้เลขสองทุกท่านได้เลขสอง มาลุ้นกันสองจะอยู่หลักสิบหรือว่าจะอยู่หลักหน่วยบน ถัดมาครับจะเป็นแนวทางหน่วยบน แบบห้าตัวนะครับสูตรนี้เป็นสูตรปรับของแอดขุนพี่พรใครถามหาใครตามอยู่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วนะครับ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายสูตรคำนวณของอาจารย์มีศูนย์เข้าหลักหน่วยนะครับตรงตามตำแหน่ง งวดใหม่ใบที่อาจารย์ให้มาก็คือใบฝั่งทางขวานะครับเป็นสูตรเดียวกัน อาจารย์คำนวณได้หนึ่งสามห้าหกแปดทุกท่าน หนึ่งสามห้าหกแปด ตามนี้นะครับแนวทาง หน่วยบนเป็นสูตรที่อาจารย์ปรับนะครับสูตรนี้ มาด้วยกันก็จะเป็นหลักหน่วยบนสี่ตัวฮิตนะครับใบนี้เลขเด่น สี่ตัวทุกท่านสูตรนี้เลขเด่นสี่ตัวงวดที่ผ่านมามีเลขศูนย์นะครับ ไปออกหกเก้าศูนย์งวดใหม่ได้หนึ่งสามห้าแปดทุกท่านหนึ่งสามห้าแปด แนวทางหน่วยบนสูตรเดิมนะครับ ตามนี้ทุกท่าน แนวทางของแอดขุนพิพร ต่อมาจะเป็นแนวทางสิบหน่วยบนของแอดมรกต สูตรคำนวณงวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับหลักสิบได้หกหลักหน่วยได้หนึ่งทุกท่าน สิบได้หกหน่วยได้หนึ่งมัดรวมกันเอานะครับ วันที่ก็อยู่ด้านหลัง หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต่อมาครับจะเป็นแนวทางของแอดนักคิดหมื่นล้านทุกท่าน แนวทางที่อาจารย์ให้มาก็จะเป็นแนวทาง แบบบนล่างนะครับเลขเด่นมีอยู่สามตัวด้วยกัน ตรงนี้มีสามศูนย์สองทุกท่านสามศูนย์สองวางไว้ที่หลักสิบกับหลักหน่วย ด้านล่างก็จะมีสูตรเลขเด่นอีกสี่ตัวนะครับได้แก่ห้าเจ็ดเก้าหนึ่ง ห้าเจ็ดเก้าหนึ่งมัดรวมจับเข้าคู่กันดูทุกท่าน วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนนะครับ ถัดมาครับ ใบนี้จะเป็นแนวทางของอาจารย์สุทธิวาทุกท่านเป็นข้อมูลเด่นสามตัวบนตรงๆ สูตรก็จะอยู่ในส่วนด้านบนนะครับรสน หลักร้อยได้สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด หลักสิบได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ห้า หลักหน่วยได้เก้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ หก เจ็ด ห้า ใบนี้หลักร้อยที่อาจารย์ชอบก็คือเลขสี่นะครับก็คือเลขสี่ ด้านล่างก็จะเป็นแนวทางแต้ม แต้มสนของอาจารย์ได้ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม สี่ หก เจ็ด แต้มรสนของอาจารย์ได้ สาม หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า หกนะครับสาม หนึ่ง สอง แปด เก้า ห้า หก ผิดถูกก็ต้องขออภัยว่าไปตามสูตร ต่อมาก็จะเป็นแนวทางรูปแบบเดียวกันนะครับแต่ว่าใบนี้หลักร้อยที่อาจารย์ชอบก็คือเลขห้านะครับ ใครชอบรูปแบบไหนก็แคปหน้าจอไปไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ เป็นเพียงสูตรคำนวณเท่านั้นทุกท่าน ต่อมาครับจะเป็นแนวทางศิษย์เก่าวนอาจารย์บอกว่าชุดแนวทางก่อนสรุป เป็นข้อมูลบนนะครับสองตัวให้มาสามชุด มีสองสี่ สองแปดแล้วก็สี่แปดครับ สองสี่ สองแปดแล้วก็สี่แปดวันที่อยู่ด้านบน ต่อมาจะเป็นแนวทางท้ายรางวัลที่หนึ่งของแอดเป็นต้นนะครับอาจารย์ให้มาสองชุดด้วยกัน มีเจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดสองแปดครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งกับเจ็ดสองแปด หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ด ต่อมาจะเป็นแนวทางของแอดมิดอาจารย์ให้แนวทางสรุปเลขก่อนหวยออกนะครับเป็นข้อมูลสามตัวตรงโต๊ด ให้มาเป็นแนวทาง โดยรวมก็แปดชุดด้วยกันทุกท่านอยู่ในส่วนตรงนี้ใครชอบแนวทางของอาจารย์ก็แคปหน้าจอไปนะครับดึงชุดเด่นเอา ถัดมาครับจะเป็นแนวทางใบสรุปพื้นหลังสีเขียวของแอดกลมเกตนุช งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์เข้าชุดสามตัวสองตัวบนล่างเลยนะครับ เลขวิ่งของอาจารย์ก็เข้านะครับมีหกกับเก้า เลขชุดตรงนี้ได้ศูนย์หกเก้ามาเป็นตัวกลับ สองตัวก็มีหกศูนย์กับศูนย์เก้าทุกท่าน สามงวดหลังสุด เข้าอยู่นะครับแคปหน้าจอไล่เรียงดูได้เพิ่มเติม พร้อมกับงวดใหม่นะครับก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดสูตรคำนวณเลขวิ่งได้สี่กับห้านะครับสี่กับห้า มีชุดเบิ้ลต่อท้ายอยู่ด้านหลัง แนวทางเลขชุดที่อาจารย์ให้มานะครับแถวบนได้ศูนย์เจ็ดห้ากับเจ็ดห้า ต่อมาก็เก้าเจ็ดห้ากับเก้าห้า ต่อมาก็ห้าสี่หนึ่งกับสี่หนึ่ง สองตัวด้านล่างมีสี่เก้าเจ็ดศูนย์แล้วก็ห้าแปดทุกท่าน จัดไปครับใบสรุปแอดกรมเกตนุช ต่อมาจะเป็นแนวทางสามตัวตรงโต๊ดของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะครับให้มาเป็นแนวทางหกชุดด้วยกันนะครับ แคปหน้าจอเอาทุกท่านถ้าชอบ ถ้าไม่ชอบใจก็ผ่านนะครับส่วนใบนี้เป็นข้อมูลสามตัวบนตรงๆนะครับให้มาเป็นแนวทาง อ่าหกชุดด้านล่างนะครับ อาจารย์ก็จะมีชุดที่ชอบส่วนตัวด้วยชุดหนึ่งนะครับนั่นก็คือห้าสองหกครับ มาต่อกันที่แนวทางล่างแบบเต็มของแอดแสงเดือน งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายผมก็ลงให้ทุกท่านแนวทางของอาจารย์มีหกศูนย์ตรงๆเลยนะครับ แถมข้อมูลบนมาด้วยนะครับก็คือศูนย์เก้า สรุปแล้วเข้าล่างตรงแล้วก็แถมข้อมูลบนทุกท่าน งวดก่อนประมาณนี้งวดใหม่ใบฝั่งทางขวา หนึ่งทับหก สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล่างแบบเต็มของอาจารย์นะครับก็จะมี แปดสี่หกสี่แปดห้า เก้าสี่เจ็ดหกสี่สาม เก้าแปดแปดหนึ่งแล้วก็หกสามทุกท่านจัดไปครับ แนวทางของแอดแสงเดือน ถัดมาจะเป็นแนวทางของอาจารย์เอทัตขะนะครับ เป็นข้อมูลบนครับด้านบนทุกท่านจะมีชุดเด่น อยู่สองชุดเป็นชุดสามตัวฝั่งทางซ้ายได้เก้าสี่เจ็ดฝั่งทางขวาได้สองเจ็ดห้า ด้านล่างก็จะเป็นข้อมูลเลิกล่างนะครับเด่นล่าง ชุดเด่นของอาจารย์หกสองกับห้าเก้านะครับ ต่อมาครับเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายในทางวิ่งบนของอาจารย์เข้าอยู่นะครับมีเลขเก้า ส่วนเลขชุด ผิดปิดตัวเดียวนะครับตัวเด่นของอาจารย์ที่ให้มาก็คือเก้าหกสามครับ ในส่วนข้อมูลล่างหลุดไป งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกัน จัดไปครับวันที่ก็อยู่ในส่วนด้านบนหนึ่งมิถุนาหกเจ็ด แนวทางสูตรคำนวณวิ่งบนของอาจารย์ได้สามนะครับชุดเด่นก็มีห้าเก้าสามเก้าสามห้าเก้าห้าสามชุดรอง ข้อมูลวิ่งล่างได้หนึ่งนะครับชุดเด่นก็มีแปดหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดหนึ่ง ชุดบนล่างมีศูนย์ สาม สอง ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สามแล้วก็เจ็ดห้า แนวทางครบล่างครบบนของอาจารย์ได้สาม ห้า หก เจ็ด เก้า แนวทางของเงินเทวดาใครก็อยากได้ปีสิบ ก็จะประมาณนี้ครับสูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมดขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ